ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
คอยครับกับช่วงนี้นะครับผมช่วงไทยไทยมาร์เก็ตนะครับวันนี้นะครับคนที่รักในการขนมนะครับแล้วก็สนใจที่จะเอาความรักของตัวเองนะครับมาสร้างรายได้สร้างอาชีพตัวเองห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมกับห้องสร้างอาชีพเด็กเป็ดนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยถามถึงความพิเศษกันนะครับกับคุณกัญญาพักรัชชัยเศรษฐ์หรือว่าคุณเอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เอโอ้โฮ
สวัสดีครับโอ้โหอยากจะบอกว่าตอนนี้นะครับกลิ่นเนี่ยนะครับหอมมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
หอมไหมคะ
ครับท้องผมเนี่ยนะครับหิวโหยมากเลยนะครับถ้า
<laughs> จะบอกว่าพี่เบนนี่ตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
ครับ
คือแบบอื้อฮื
คือคือถ้าไม่ต้องเกี่ยวเออคือถ้าผม
ไม่มีสมาธิ <chuckles>
อ
ไม่ต้องติดตามหน้าที่พิธีกรนี่ผมมือไม้ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมนะฮะ
ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะคือเห็นหน้าตามันน่าทานมาก ๆ ด้วยสีสัน ด้วยแบบรูปแบบแล้วมันน่าทานมาก
ครับ
ๆ เลยนะคะ
อืม
แต่ว่าก่อนที่เราจะแบบไปทานนะคุณเบนซ์นะเอ่อ
ครับ
คุณเบนเอาแล้ว
ครับผมเอาเอา
ๆน้องเบนซ์เริ่มมาแล้ว <laughs> เออ
เอาเอาที่แบงค์สบายใจครับผมถ้าแบงค์สบายใจตรงไหนผมก็ตามนั้นไม่เต็มที่ครับผม
โอ๊ย น้อยใจ มีน้อยใจนะคะเรามาถามพี่เอถึง
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ที่มาที่ไปก่อนดีกว่านะคะว่า
ค่ะ
ก่อนที่พี่เอจะมาทำ อ่า ลูกชุบ มาทำวุ้นเนี่ย พี่ พี่เอทำอะไรมาก่อนคะก่อน
ครับ
คือ
หน้านี้
จุดเริ่มต้นก็คือเป็นแม่ค้าตามตลาดนัดเนี่ยแหละค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
ขายของตามความนิยม ขายเสื้อผ้า ขายแว่นตา
ค่ะ
ขายคอนแทคเลนส์
อืมครับผม
อืม
ก็วนขายมาเรื่อย ๆ อะค่ะ
ค่ะ
พอเราขายดี ก็อย่างว่าค่ะ พอเรารับมาขายถูกไหมคะ มี
อืม
ครับ
เราขายดีก็มีคนขายตามเราเรื่อย ๆ เรื่อย ๆเรื่อย ๆ ก็
ค่ะ
อือฮึ
เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ
อา
ถ้าตรงไหนที่ขายดี ค่าที่ก็แพง ค่าตึกก็แพงขึ้นเรื่อย
ค่ะ อา
ๆ จนมาถึงจุดหนึ่งทางตัน
อืม ค่ะ
ครับ
ขายก็ไม่ดี ที่ก็ถูกยึด
ค่ะ
เอ๊ะ เราจะทำอะไรดี
อืม
ถ้าเรายังขาย
ครับ
อืม
เสื้อผ้าต่อไปก็จะจมทุน ๆ ไปอยู่อย่างงี้
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งถ้าเราขายดี สุดท้ายก็ต้องมีคนขายตามเราอยู่ดีเรา
อืม
ครับ
จะทำอะไรดีล่ะ ก็เลยคิดเอาของกินเนี่ยแหละ เพราะว่าต่อให้เศรษฐกิจไม่ดียังไง
ค่ะ
คนก็ยังต้องทาน
ถูก
อา
ต้องหาอะไรกินอยู่ดี
ต้องนะคะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นอะไรที่ใช้ฝีมือเราทำ
ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรที่ยาก ยุ่งยาก ไม่ต้องไปซื้อมาขายไป คนก็จะทำตามเราน้อยลง
อืม
ครับ
ก็เลยเกิดไอเดีย
อืม
เอ๊ะ แต่จะทำอะไรดี
ค่ะ
ก็ตามหาตัวเองอยู่ระยะหนึ่ง ก็มาลงที่วุ้น เพราะว่าเตาอบก็ไม่ต้องมี
ครับ
อืม
กวนง่าย ๆ ทำประดิดประดอย แล้วมาเจอที่เป็ดตัวเนี้ยค่ะก็เลยฉันจะทำตัวนี้แหละ
ค่ะ
วุ้นเป็ด
อา
วุ้นเป็ด
เดี๋ยวนะ แต่ก่อนที่พี่เอจะไปทำเนี่ย พี่เอมีพื้นฐานมาก่อนไหมคะ?
ทำอะไรไม่เป็นเลย
อ้าว แล้วอย่างงี้พี่เอมาทำได้ไงอะ?
แม้แต่ แม้แต่ซักเสื้อผ้าตัวเองสักชิ้นก็ไม่เป็น แต่ว่า
อา
ก็อย่างที่บอกอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ความจนมันน่ากลัว
ครับผมถูกต้องแล้ว
<laughs> เออจริงด้วย
<laughs>
ครับผม
นะคะ
ความจนมันน่ากลัว
อา ค่ะ
ก็ต้องสู้อะค่ะ ก็ลองทำ ก็เริ่มจากทำไม่เป็นเลย ดูตามเน็ต
อืม
อะไรเงี้ย ก็ยังทำไม่ได้
ค่ะ
ก็ไปโรงเรียน
ค่ะ
ครับ
โรงเรียนก็ยังไม่ใช่
อืม
แต่แบบอย่างเดียวที่ท่องไว้ในใจคือคนอื่นทำได้ ฉันก็ต้องทำได้
อ
อื
ื
ก็
ม
ม
ก็ตรงนั้น ก็ประดิษฐ์ประดอยของตัวเองมา จนจน
ค่ะ
จนทำได้เรื่อย ๆ อะค่ะ
ก็คือเป็นวุ้นเป็ดตรงนี้
โอ้โฮ
ใช่
จึงเป็น
อา
ค่ะ
ที่มาห้องสร้างอาชีพเด็กเป็ด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อื
ใช่ค่ะ
ห้องสร้างอาชีพเด็กเป็ด
ม
และกับวุ้นเป็ดกับวุ้นต่าง ๆ เนี่ย มันมีความเชื่อมโยงยังไงครับ?
เออ
ก็คือเริ่มต้นเลย พอเอเริ่มทำวุ้นตัวนี้ได้ เริ่ม
ค่ะ
ครับ
มาประกอบมันเป็นรูปเป็นร่างได้ เริ่มสนุกกับมันแล้ว
อืม
เริ่ม
ค่ะ
ครับ
เริ่มจับเทคนิคมันได้แล้ว เอก็เริ่มออกตลาดนัด
อา
ออก
อือฮึ
อืมค่ะ
อิเวนต์ ก็มีนิตยสารหนังสือแม่บ้าน ซึ่งดังทางเรื่องอาหาร ก็มาเชิญเอไป
ค่ะ
อืมครับ
ออกอิเวนต์ เราก็ไปแล้วเริ่มสร้างชื่อจากตรงนั้น
อืม
ตลาดนัดเอก็ไป ไปทุกที่คือเหมือนคนที่เพิ่งเป็นแล้วแบบบ้าพลังอะค่ะสนุก
อ๋อๆๆ ค่ะ
อ๋อ กำลังสนุก
แล้วใช่
กำลังกำลังมันเลยล่ะค
สนุกก็จะทำวุ้น
<laughs> อันนี้ยังไม่มีใครว่าพี่
รับผม
ช <chuckles>
เอเลยนะคะ
ครับ
ก็จะทำวุ้นเป็นรูปต่าง
<giggles>
ๆรูปต่าง
อะฮะ
ๆ ไปออกตามงานต่าง
ค่ะ
ๆจน อ่า
อืม
ห้างเดอะมอลล์ก็มาออก ไปชวนออกบูท ก็เริ่ม
ค่ะ
เริ่มทำทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลยค่ะ
อืม ครับ
อืม
หยอดวุ้นเอง ล้างแม่พิมพ์เอง เฉาะมะพร้าวเอง ออกไปขายเอง วนกลับมาอยู่อย่างงั้น
คือตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนขายจนลูกค้าทานทำเองหมดเลย
ทุกอย่างทำคนเดียว ใช่ค่ะ หมดเลย
ทำเองอย่างงี้หมาย
ไม่มีผู้ช่วยเลยเหรอคะ?
ไม่มีผู้ช่วยเลยค่ะทำคนเดียวค่ะ
เฮ้ย
ทำคนเดียว
โอ้โ
อย่างงี้
ใช่
ฮ
สูตรสูตรก็ต้องเป็น
ค่ะ
เอ่อ ของทางพี่เอเองด้วยใช่ไหมครับ?
ก็ตอนแรกเราก็ไปเรียนมา
เออ
ไปเรียนมารสชาติมันก็จะยังไม่นิ่ง
ครับ
พอเราทำ
อืม
ครับ
กับมัน อยู่กับมันบ่อย ๆ
ค่ะ
อืม
เราชอบอันนี้เราก็เติมอันนี้ พอมายุคเราก็จด ๆ ๆ ๆ ดีดสูตรออกมาจนมันลงตัว
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าแฮปปีดูที่ยอดขายเอเคยลงงานในห้างอะค่ะ
อือฮึ
เจ็ดวันเอขาย
ค่ะ
อืม
ได้ แสน กว่าบาท ด้วย
โอ้โฮ
ว้าว
วุ้นอันนี้
เจ็ดวันแสน
จริงเหรอ?
กว่าบาท
ใช่ค่ะ
วุ้นหมายถึงว่า
โอ้โฮ
ตลาดนัด
วุ้นเป็ดนี่ใช่ไหมครับ?
มันเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ตลาดนัดค่าที่ ห้า บาท เอก็ขายวุ้นตัวนี้ได้ อ่า สอง ชั่วโมง สี่พัน บาท
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
ซึ่งต้นทุนถาม
เดี๋ยว ๆ ๆ
ถามก่อนนะครับว่าต้นทุนเนี่ยสูงไหมครับ?
เออ
ต้นทุนขนม สำหรับขนมไทยนะคะถ้าคนทำขนมจะรู้ว่าต้นทุนมันต่ำ
ครับ
แต่ความสูงของเราคือมันอยู่ที่การประดิษฐ์ประดอย และเวลาที่เราเสียใน
อ๋
อ๋
การทำของแต่ละ
ออะฮะ ๆ
อ
อย่าง
ค่ะไอ
ครับ
กว่าจะออกใช่ค่ะ
เดียต้องบอกว่าคความ ความ เขาเรียกอะไร ความยากความง่ายมันขึ้นอยู่ที่ไอเดียแล้ว
ใช่ค่ะ
คือเอา เอาง่าย ๆ ใครก็ทำได้ วุ้นใครก็ทำได้
ใช่
ครับ
แต่จะทำวุ้นให้น่าทาน
ค่ะ
หรือว่าให้น่าสนใจ
ใช่ทำยังไงให้
อืม
มันมันอยู่ที่แต่ละเจ้าอา
เตะตาเตะตาไม่พอต้องอร่อยด้วย
ค่ะ
ต้องคิดไปยันแม้กระทั่งกล่องที่ใส่
ครับ
การจัดร้านต่าง ๆทั้งหมด
อือฮึ
อ๋อแพ็ก
ทุกอย่าง
ค่ะ
กงแพ็กเกจในการ
ใช่ค่ะ
อืม
จัดวางร้านให้อย่างไรให้ดูสวยงามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อา
เอ่อ นอกจากที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มีวุ้นเป็ดนะครับที่ ที่เป็น
ค่ะ
Signature ได้เลยนะ
ค่ะ
อืม
ครับ ตอนนี้ที่ ที่ผมเห็นอยู่นี้ยังมีวุ้น เอ่อ เหมือนกระถางดอกไม้ใช่ไหมครับ
วุ้นกระถาง ใช่ค่ะ
อืม อันนี้คือถ้ามองผ่าน
อันนี้
ๆ นึกว่าดอกทานตะวัน
เอ่อ
จริงๆเรา
ใช่ไหมคะ?
ผมนึกว่าของของตกแต่งนะ
เราใช่ค่ะจริง
แต่จริงๆทานได้ใช่ไหมครับ?
ๆเราจะสามารถทำให้ทานได้ทั้งกระถาง แต่วันนี้เรามาออกทีวี
ครับ
เรากลัวว่าการวางอะไรจะติดกับเหล็กเราก็เลยใส่
อ๋อ อ
อ๋อ
เป็นกล่อืงไม้
ม
จริง ๆ ทำเป็นกระถางทานได้ก็ยังได้
คือจริง ๆ ปกติก็จะมีแบบที่ทานได้ทั้งกระถางด้วยนะคะพี่เบนทานได้ทั้งกระถาง
ใช่ค่ะทานได้หมดเลยทั้งชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เบนทานเลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะทานผมขอถามนิดหนึ่ง
<laughs>
ด้วยความอยากรู้ครับสีเขียว
อืม
ๆ ที่เสมือนใบหญ้า
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับ นี่เดี๋ยวบิดให้ดูนะครับ จะมีเหมือน
อา
เอ่อ เป็นหญ้ามอสนะครับถ้า
ค่ะ
ถ้าลักษณะเนี่ยคืออะไรครับ มันคือวุ้นหรือเปล่าครับ?
ตัวนี้เอใช้ อ่า เค้ก butter อะค่ะ ถ้าเป็นเนื้อเค้ก
อืม
butter มามาผสม
อ๋อเค้กเนย
อืม
กับสีผสมอาหารหรือถ้ามีใครมีผงชาเขียว
ครับ
อะไรเงี้ยก็จะมาโรยแต่งได้
ครับ
อ๋
ก็ทานได้
อ๋อเอ๊ะมันดูเหมือนหญ้ามอสมากเลยนะ
อ เออ ๆแต่มันเหมือนหญ้าจริง ๆนะเออ
แล้วมันก็หอมด้วยค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็น
โอ้
เออ
บัตเตอร์ อย่าง
ค่ะ
ครับมีเค้ก
เงี้ยค่ะ
เริ่มแรกนี่พี่พี่พี่
เอ๊ยมีมีวุ้นวุ้นไก่
พี่เอทำอะไรบ้างคะ ตอนแรกเลยอะค่ะ?
ครับ
แรกสุดก็วุ้นอย่างเดียวเลยค่ะแต่ต่อมาก็มาพลิกแพลงว่า
อืม
วุ้นมันทำอะไรได้มากกว่าวุ้นกะทิไหม
ค่ะ
ครับ
อืม
อย่างพอหน้ามะม่วงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เอาน้ำมะม่วงมหาชนกแบบเข้มข้นมาผสมในมะพร้าวน้ำหอม ชิมดูแล้วมันเข้า
อ๋
เดี๋ยวนะครับ
กันเหมือน
อ
หมาย
เรากิน
ค่ะ
ถึงว่า เอ่อ วุ้นมะม่วงตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็น
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นรูปมะม่วงเฉยๆใช่
วุ้นกะทิหรือวุ้นอะไรอย่างเดียวแ
เออ
ค่ะ
ต่ว่ามีรสมะม่วงด้วย
มันเป็นมะม่วงเลยค่ะ
ซึ่งมันเข้ากับหน้านี้พอดีเลย
อ๋อ เอ
ถูกต้องใช่ไหมหน้า
ใช่ค่ะ
อ ๆๆๆนะ
มะม่วงเนาะ
แล้วแบบสีมันก็เหลืองแบบเหมือนมะม่วงจริง
ครับ
ๆ เลยอะ
ใช่ค่ะแล้วพอเรา
ครับ
เออ
ทานเข้าไปจะเหมือนอารมณ์เหมือนเรากิน อ่า มะม่วงน้ำกะทิอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่เวลามันอยู่บนข้าวเหนียวมะม่วงแล้วราดกะทิ อย่างงั้นเลยค่ะ
เออดูสีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ
อืม ค่ะถูกต้อง
มีวุ้นมีวุ้น เอ๊ะ แต่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่วุ้นนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย
<chuckles> อันนี้ลูกชุบค่ะ
อันนี้เป็นลูกชุบ อ๋อนอกจาก
ใช่ค่ะ
เออ
วุ้นแล้วพี่เอมีลูกชุบอีกเหรอครับ?
ใช่ค่ะ ในคลาสเราจะเปิดสอนลูกชุบ
อืม
เพราะว่าถ้านักเรียนค่ะ อ่า เขาเรียนไปวุ้นอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อ
ครับ
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมคะ
พี่เอเปิดเรียนด้วยเหรอคะ เปิดสอน
เปิดเปิดสอน
เปิด
ด้วย
ใช่
สอน
อ๋อ
ค่ะ
ยังไงคะ ร เอ่อมีจุดเริ่ม
ก็คือ
ครับ
ต้นในการเปิดสอนยังไงคะ?
พอพอเราออกอิเวนต์ ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
พอออกตลาดเอก็จะเล่น Facebook เล่นเฟซบุ๊กปุ๊บ
อืม
ก็จะโพสต์ทุกอย่าง เฮ้ย เราทำคนเดียวเนี่ยนะ เราจะแบบ คือเราเคยตกงาน เราเคยแบบว่า fail มาก ๆ แบบชีวิตหาทางออกไม่ได้
ค่ะ
เราก็อยากให้กำลังใจคนอื่นบ้างเราก็บอกเนี่ย
เออ ค่ะ
อืมครับ
นะ เราทำคนเดียวเหมือนกันถ้าคุณกำลังตกงาน
อืม
คุณอย่ายอมแพ้ คุณมาสู้เหมือนเรา อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคนมารวม ๆ ๆ ๆ กลุ่น กลุ่มกันเหมือนแฟนคลับอะค่ะ ก็จะเข้ามา
ค่ะ
อืม
ตาม ตามกดติดตามแม่ค้าก็กดติดตามแม่ค้าขนม แม่ค้าน้ำ หรือเพื่อนใน Social ก็กดติดตาม
เออ ๆ ๆ ค่ะ
ครับ ก็แสดงว่ามีคนเข้ามา
ก็
ค เรียนเรียนคอร์สเยอะมากแล้วส่วนใหญ่นี่จะเป็นช่วงวัยไหนครับ
เยอะมาก ใช่ค่ะ
เด็ก ผู้ใหญ่ หรือว่าผู้สูงอายุครับ
อืม
มีทุกวัยเลยค่ะ
ทุกวัยเลย
ทุกวัยเลยนะคะอืม
ใช่ค่ะ ล่าสุดเด็กสุดก็ ม. สาม ก็มาเรียนค่ะ
อ
นี่นี่ใช่ไหม
มาเรียนกับคุณแม่
ืม
ครับนี่มีภาพ
ผู้ชายด้วยนะคะ
ค่ะ
มีภาพให้ดูด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ ๆ ๆนี่ ๆ ๆ
อ๋อนี่เป็นห้องเรียน
นี่เป็นห้องสร้างอาชีพเด็กเป็ด
ของ
ใช่
อือ
ใช่ไหมครับซึ่ง
ค่ะนี่ของเอ
ฮึ
ข้างหลังก็จะมีวอลเปเปอร์เป็ดน่ารัก
ใช
ๆ อยู่ด้วย
ค่ะ
่ ใช่ค่ะ
นะครับอ๋อ
อืม
เวลาเป็นคอร์สนี่คือเรียนก็เรียนพร้อมกันเปล่าครับ?
เราจะเราจะเรียนไม่เหมือนครูสอนนักเรียน เราจะเหมือนเป็นพี่น้อง เป็นเพื่อนมาแชร์ไอเดียกัน
ครับ
มาสนุก มาจัดปาร์ตี
อืม
แล้วช่วยกันทำขนมสร้างอาชีพกัน อย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่คือเขามีอาชีพกันอยู่แล้วไหมครับ?
บางคนก็เป็นแม่ค้าทำขนมแล้วตัน
ครับ
ๆอยากจะมาหาไอเดียเพิ่ม บางคนที่มาเรียนเนี่ย
อืม
บางคนเก่งกว่าเออีกค่ะแต่มาแชร์ไอ
เหรอครับ
อ๋อ
เดีย มาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันใช่
อ๋อมาแบ่งปันกันเพื่อการ
ค่ะ
ค่ะ
พัฒนา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อะฮะ
โอ้ หนึ่งเยอะไหมครับ คอร์สหนึ่ง?
ก็ สิบ มากสุดก็เคย สิบแปด คนต่อวันค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
สิบแปด คนนี่พี่เอสอนไหวเหรอคะ?
คนเดียวอยู่ค่ะ
คนเดียวอยู่ด้วย
โอ๊ยเอาอยู่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แหม อย่างงี้คือสอนทุกวันเลยใช่ไหมครับ?
เออ
ก็สอนเสาร์อาทิตย์ค่ะวันธรรมดาเอจะต้องคิดสูตรขนมเพิ่มเติม
ครับ
ออกแบบสูตรขนมใหม่
อืม
ๆ แล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์บางตัวที่คนเรียนเรา
ค่ะ
หรือเพื่อนร่วมอาชีพของเราหาไม่ได้ในจังหวัด
ครับ
ค่ะอา
นั้น ๆ เราก็จัดส่งให้
อ๋ออะฮะ
อ๋อ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยพี่เอพัฒนาสูตร เสาร์อาทิตย์นี่คือการสอนสอน
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนครับพี่เอ?
อ่า โชคชัย สี่ ซอย หก ค่ะ ห้องสร้างอาชีพเด็กเป็ด
อืม
ตึกสายแก้วเพชรค่ะ
อ
อ๋
ติดถนนืเลย
ม
อโอ้โฮ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ อย่างสมมุติพี่เอ เมื่อกี้แอบได้ยินแว่บ ๆ ว่า คนที่ไม่เป็นอะไรเลย แม้กระตั้ง ทั่งต้มมาม่ามาก็สามารถเรียนได้ในวันเดียวจริงหรือเปล่าคะ?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงค่ะ
อ้าว แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงอะ พี่เอสอนตั้งแต่ขั้นแรกเลยเหรอคะ?
เอจะสอน เอสอนทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างต้องทำเองตั้งแต่เทน้ำ
อ๋อ
ตวงน้ำ กวนทุกอย่างทุกคน
ค่ะ
ครับ
ทำเองหมด โดยเอยืนกำกับข้าง
อื
ๆและเอจะไม่ทำเลย
ม
ทุกคนต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
และขนมที่ทุกคนกลับบ้านประมาณกือบทั้งหมดข้างหน้านี่แหละค่ะ
อืม
ทุกคนเอากลับบ้านเพื่อไปให้ที่
อืม ค่ะ
อ๋อ
บ้านชื่นชมผลงานตัว
รับประรอง
อ๋
เอง
อ่า ลองรับประทานกันดูใช่
อ
ใช
ไหมครับ
เออ ๆ
่
เอ๊ะ ผมเห็นเมื่อกี้นะครับ จากภาพเมื่อกี้เนี่ย นอกจากวุ้นแล้ว นอกจากลูกชุบแล้ว ยังมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ในที่สิ่งที่พี่เอสอน
ตอนนี้ กำลังฮิตเครปเย็น
ครับ
เครปเย็น
อ๋อเครป
เครป
อ๋ออัน
เย็นค่ะ
เค้ก
ยองใช่ไหมครับผม อันยองเซ
ใช่ค่ะ
<laughs> อัน
โย นะครับผม
และล่าสุดก็ออมเล็ตบิ๊กแบงที่คล้ายๆ
ยอง อืม
เอ เอเรียกอาจารย์จะ อาจารย์ที่มาสอนจะชอบด่า
ค่ะ
เอ่อ ขนมเบื้องเกาหลี
อ๋อ ไปเรียกเขาขนมเบื้องเกาหลี
อ๋อ
จริง ๆ เขา
<chuckles>
เออ
มีชื่อของเขาใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ออมเล็ตบิ๊กแบง
อ
ออมเล็ตบิ๊กืแบง
กำลังฮิตมากใช่ค่ะ จะเป็นเหมือนแพนเค้ก
มค่ะ
แล้วก็จะมีวิปครีมใส่ผลไม้พวกสตรอเบอรี่ส้ม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกำลังฮิตเลยแล้วเราก็มีเปิดสอนด้วย
ฮิตมากแล้วก็ขายดีเปิดสอนค่ะเปิดสอน
อ้าวแล้วอย่างนี้พี่ พี่เอเอา เอาสูตรมาจากไหนอะ หรือว่า
ก็เรามีสูตรของเรา
คิดขึ้นมาเอง?
แล้วพอเราดูในเน็ต เราจะมีกลุ่มเพจคนทำขนมเขามาแชร์สูตร
อา
อะไรกันเงี้ย แต่เราก็จะไม่ใช้สูตรเขา
ค่ะ
เราก็
ครับ
อา
จะมาปรับสูตร เราอยู่กับขนมทุกวันน่ะค่ะ
อืม
ครับ
อย่างออมเล็ตเนี่ยของเมืองนอกเขาจะอบ
ค่ะ
เราก็มาดูแล้ว เพื่อนร่วมอาชีพของเราบางคนไม่มีเตาอบ
ค่ะ
เอก็มาพลิกแพลงสอนทอดเอา
อ๋
อ๋อ
ทำยัง
อ
โอ้โฮ
ไงให้มีกระทะใบหนึ่ง
เออๆ ๆ
เครื่องตี
ค่ะ
สองร้อย กว่าบาทอันหนึ่งคุณก็สามารถประกอบอาชีพออกไปขายออมเล็
ค่ะ
ครับ
อ
ตตัวนี้ได้แล้ว
โอ้โฮ นี่เรียกได้ว่าขนมนี่หลากหลายมากเลยนะครับ
ื ม
แต่ผมอยากรู้มากเลย
ค่ะ
คอร์สหนึ่งนะครับ คนไปลงเรียนเนี่ย ราคานี่เป็นอย่างไรบ้างครับพี่เอ
เอสอนวุ้น ยี่สิบ กว่าอย่างนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในหนึ่งคลาส เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ฮะ
อืม ฮะ
ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าอย่างใน
คือเก้า
ค่ะ
ราคาแค่เก้าร้อยเก้า
ร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย
แล้ว
สิบเก้า
มามา
ก็ทุกตัวที่มาเรียนนะคะ
มาเรียนเนี่ยครับ
ค่ะ
ใส่กล่องอย่างดีกลับบ้านหมดนะคะ
อ
อ๋อ คือื
ม
เรียนปุ๊บ ได้ขนมกลับไปทานเอง
ที่ทำเนี่ยก็ไม่
ใช่ค่ะ
ด้วย
ได้ว่า
ใช่ค่ะ
เอาทิ้ง หรือว่าแบบเอาทิ้งไว้ที่โรงเรียนนะคุณก็สามารถเอากลับไปด้วย
โอ้โฮดีมากเลย ครับ
ใช่ค่ะ
เอาง่าย ๆ ได้ทั้งอาชีพ แล้วก็ของที่คุณทำก็เอากลับบ้านไปได้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
คือ คือต้องบอกเลยว่าถูกมาก ๆ นะคะพี่เอ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้ว
แล้ววันหนึ่งมี มี มีคนมาเรียนเยอะสุดคือ
เออ
สิบแปด คน
สิบแปดคน
สิบแปด คนนี่สอนพร้อมกันเลยไหมคะ
ครับ
สอนสอนพร้อมกันเลยค่ะแยกเป็น
หรือว่า
สามกลุ่ม
อืม
แต่ตอนนี้ตั้งแต่ย้ายมาอยู่โชคชัย
ค่ะ
สี่ ก็รับไม่เกิน สิบ คน เพราะด้วยสถานที่เป็นห้อง
ครับ
มันอ๋อ
สี่เหลี่ยมและติดถนน
จำกัดใช่ไหมครับ
อะฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างงี้คอร์สหนึ่งนี่ใช้เวลาเรียนนานไหมครับ?
ค่ะ
ของเอสอนตั้งแต่เที่ยง
อืม
ครับ
ถึง สองทุ่ม ถ้าไม่เป็นก็มี สี่ทุ่มค่ะ
อ๋อคือ
อืมเราต้องเอาให้เขาเป็น
ไม่มีจำกัด
อย่างงี้
เลยใช่
ใช่
หมายความว่า
ไหมคะ
ค่ะ
มาเรียนวันเดียวจบ
เออ
ค่ะคือต้อง
ๆ ๆ
ใช่ไหมครับ?
เป็น ไม่เป็นกวนออกมาผิดสูตร
ค่ะ
เอเททิ้งให้กวนใหม่ ทำใหม่
อื
ไม่กลับ
ม
โอ้โฮ
ก็ต้องไม่กลับ
คือ
คือคุณไม่เป็นไม่ให้กลับ
คือ ไม่เป็นไม่ให้
ใช่ค่ะ
อะเออ
กลับบ้าน ล็อกห้องไม่ให้ออกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
นะแสดงว่าทุกคนที่เข้าไปนี่จะต้องได้อาชีพกลับมา หนึ่งอย่าง
คือถ้า
ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง
ถ้ามาเรียนที่เอถามว่า "กลับกี่โมงคะ หนูต้องรีบ" เอจะบอกว่า "อย่าเพิ่งสมัครค่ะ ยังไม่ต้องมา
อืมๆ อ
ครับ
ไว้คุณพร้อมที่จะมาสร้างอาชีพจริง
ืม
ๆ คุณถึงมา
แล้วค่อยมาเออ
" เพราะ
ๆ ๆ
โอ้โฮ
ว่าบางคนมาจากสุราษฎร์
จริง
อย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้เดินทางมา
ต้องมาเปิดห้อง
เออ
ที่ตึกจะมีห้องพักรายวันให้เขา สี่ร้อยแปดสิบ บาท
อืม
อ๋
เราก็จะคุยกับตึกไว้
ค่ะ
อครับ
ให้เขาพักแล้วก็นอน
เออๆ
มาแล้วต้องได้ค่ะ
ค่ะ อืมๆถ้ามาคำแรกที่ถามคุณกลับเลย
อ๋อ ก็คือ
ถ้าถามว่าเสร็จกี่โมง
ถ้าถามว่าเสร็จกี่โมงรีบกลับ ไม่ต้องมา ยังไม่รับ
เออ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น เป็นการ เป็นคุณครูที่ใส่ใจนักเรียนจริง ๆ นะคะ
ค่ะ
ครับ
คือถ้ามาคุณอยากได้อาชีพ คุณก็ต้องได้กลับไปอะ ไม่ใช่มาแล้วแล้ว
ครับ
อุ๊ย รีบกลับ อุ๊ย ฉันอย่างนั่นอย่างนี้
แล้ว
อะไรอย่างงี้เออ
เอ่อลูกศิษย์ แต่ละท่านที่มาเรียนกับพี่เอแล้วเนี่ยนะครับ กลับไปเป็นไงบ้างครับ มีการเปิดรงเปิดร้านเองไหม หรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะรับประทะ ทำรับประทานในครอบครัวครับ
อืม
ของเอนะคะ เอมีขายสูตรด้วย แค่อย่าเพิ่งพูดถึงนักเรียนที่มาเรียนนะคะ
อืม
ค่ะ
แค่คนที่ซื้อสูตร เอจะไม่เคยบังคับให้นักเรียนว่าต้องแท็กอะไรมาเลยนะคะ
อืม
ทุกคนเขา happy เขาจะแท็ก เราจะมีเพจในกลุ่มของเรามีคนอยู่ สามหมื่น กว่าคน
ครับ
ค่ะ
ทุกคนจะ happy เปียกปูนของพี่เอทำให้หนูขายดีมาก ขอบคุณพี่เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาก็จะแท็กมาของเขาเองอา
เขาก็จะแท็กมาตลอดนักเรียนถามว่าฟีด feedback ดีไหม
แสดงว่าฟีดแบ็กดีมาก
เอเปิดสอนมาได้ประมาณ เก้า เดือน
ครับ
ค่ะ
คือมีคนตามอยู่ประมาณ สามสี่ หมื่นคนและทุกคนบางคน
โอ้โฮเยอะมากเลยนะครับ
อืม
ตัวเองเป็นแล้วยังส่งลูกส่งหลานมาเรียน คือไม่ไปสอนเองส่งลูกส่งหลานกลับมาเรียนเพื่อซึมซับในความเป็นเราอะค่ะ
อืมค่ะ อื
คือเขา happy
อืม
มค่
ตรงนั้นอื
ครับ
ะ ๆ
ม
อ๋อ ก็คือถ้าลูกหลานเขาทำไม่เป็นก็ไม่ได้ออกจากห้อง
โอ้คือแบบเออ <chuckles> เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ๆ
โอ้
แสดง
<chuckles>
ดีนะ
ว่าฟีดแบ็กดีมากเลยนะ
นี่ ๆอย่างพี่คนเนี้ยนะคะอย่าง
ครับ
อย่างคนเนี้ยส่งทั้งหลานทั้ง
เออ ๆ ๆ ค่ะ
สอง คนมา แล้วตัวเองก็เรียนทุกคลาส
อ
อย่างพุ เมื่อืวานเขามาเรียนนี้ไป
ม
เขาถามแล้วคลาสหน้ามีอะไรให้เรียนอีกไหม
อืม
<laughs> เออ
<chuckles>
คือ
คุณ คือเอาเป็นว่าง่าย ๆ เลย ครูเอมีวิชาอะไร ฉันจะต้องแบบมาเรียนให้หมดอะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออแล้วในอนาคตพี่เอคิดว่านอกจากลูกชุบ นอกจากวุ้นแล้วจะมีพัฒนาสูตรเป็นอะไรอีกไหมคะ?
ก็ตอนนี้ก็เดินหน้าขนมไม่อบอะค่ะ เพราะเรารู้ว่าเพื่อน ๆ เราก็บางคนก็ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะซื้ออุปกรณ์อะไรมากมายก็
อืมครับ
ค่ะ
เอก็จะพยายามทำทุกอย่างที่ออกตามกระแส แล้วก็ใช้การลงทุนน้อยที่สุดค่ะ
อืม เป็นขนมที่ไม่อบ
อืม
ไม่อบบ้าง หรือขนมไทย
อา
ขนมชั้น หาทางลัดแต่อร่อยเท่าเดิม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีจุดเด่นเรื่องนั้น
อืมค่ะ ค่ะแต่ดูแล้วนะคะพี่เบน
โอ้โฮ ก็เป็นอืม
พี่เบนน่าจะอยากทานแล้ว ลองชิมไหมคะ อยากชิมชิ้นไหน
อยากครับ
ต้องถามพี่เอนะคะว่า
เอ่อ ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับ
ต้องชิมอันไหน <chuckles>
ขอเอ่อเรียกได้ว่าขอเป็น
เออ ๆ ๆ
Signature นะครับของทาง
เออนะ
ห้องสร้างอาชีพเด็กเป็ดหน่อยแล้วกันนะครับ
คือ คุยตั้งนานพี่เบนบอกว่าเมื่อไรฉันจะได้ชิมนะคะอา
ครับเอ๊ะทำไมน้องไม่เว้นจังหวะให้พี่พูดถึงเรื่องของกินบ้างเลยนะครับ
เราเปิดโอกาสให้ชิมแล้วค่ะ <laughs> เออ
นี่นะครับ เรา ผมขอจัดการนะครับผม
ๆ ๆ ๆ
น้องเป็ดตัวนี้นะครับ
ค่ะ อา
เอ่อ ไม่ได้โหดร้ายนะครับผมแต่เพื่อความอร่อยครับ
ค่ะอาจัดการเลยค่ะ
ขอห้า
<laughs> โอ้โฮ พี่เบนแบบไม่มีกัดเลยนะ คือ ส เข้าทั้งตัวเลย แล้วตอนแรกกะนึกว่า เออ สงสัยพี่เบนคงจะกัดหัวเป็ดนะคะ น้องเป็ดจะโดนกัดแล้วนะคะ ไม่ค่ะ พี่เบนบอกว่าขอยัดทั้งตัวเลยนะคะ อา เป็นยังไงบ้างคะคุณ
อันนี้เดี๋ยวผมขอกลับบ้านทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับ คุณแบงคุณไม่ต้องนะครับ
<laughs> แสดงว่าอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ?
มันเป็นของผมแล้วนะครับตรงนี้นะฮะ
โอ๊ย ตายแล้วน้องแบงจะไม่มีโอกาสได้ชิมเลยใช่ไหมคะพี่เบน?
อร่อยมาก อร่อยมาก หวานมันหอมนะครับผมกำลังพอดีนะครับ
อา
หอมกะทิมากเลยนะฮะ
ค่ะ หวานมันหอมนะคะ โอ้โฮดูแล้วแบบนี้แล้วเนี่ยหลาย
อืม ครับ
ๆ คนที่ดูอยู่ทางบ้านสนใจต้องทำยังไงบ้างคะพี่เอ?
แหม่
ก็คือติดต่อที่เบอร์ของเอได้เลยค่ะ
อืม
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
เอ๊ย ศูนย์หกหนึ่ง แปดสองห้า
ครับ
แปดแปดห้าห้า หรือก็ไปที่เพจห้องสร้างอาชีพเด็กเป็ดค่ะ
ค่ะ อืม
ครับ
ไอดี ไลน์ Minie A ตามที่ขึ้นไว้เลยค่ะ
ค่ะ อา Minie underscore A
อ๋อ คือ เข้าไปใน Facebook search ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ห้องสร้างอาชีพเด็กเป็ด ใช่ไหมครับโอ้
ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการที่
อืม
เอ่อ เรียกได้ว่าสำหรับคนที่ชอบทำขนม หรือว่าทำขนมไม่เป็น หรือว่ากำลังมองหาอาชีพเสริม
ถูกต้องค่ะ
อาชีพใหม่ๆ
อืม
งานอดิเรก
ค่ะ
นะฮะให้กับชีวิตด้วยนะครับผม อร่อยมากนะครับ เป็นเค้กที่ผมเชื่อว่าผู้ชายกินได้ ผู้หญิงนี่
ค่ะ ยิ่งชอบเลย
กิน กินไม่ กินปากไม่ว่างอะนะฮะ
เออ <laughs> อา
แหม่
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็ให้พี่เอนะคะ ฝากถึงใครที่กำลังแบบว่ามองหาอาชีพ อยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเอง อยากจะมีรายได้เสริม พี่เอฝากเต็มที่เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ถ้ามองหาอาชีพอยู่ เรามีความฝันได้นะคะ แต่เราต้องตื่นมาทำความฝันให้เป็นจริง ถ้าเรายังมัวนอนอยู่ ฝันมันก็จะมาไม่ถึงนะคะ ลุกขึ้นมาทำ อะไรที่คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ค่ะ
อ
โอ้โ
มาสร้างอา
ื
ฮ
ชีพด้วยกันค่ะ
มค่ะ
เป็นสิ่งดีๆนะครับผม แล้วก็เป็นข้อคิดและกำลังใจดีๆด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ถูกต้องค่ะ
คุณกัญญพักษ์ รัชชัยเศรษฐ์นะครับ หรือว่าพี่เอนะครับผมนะฮะ ที่วันนี้นะครับมาแนะนำนะครับช่องทางดีๆนะครับ สิ่งดีๆนะครับให้กับผู้ชมนะครับ ชาวด้นสยามด้วยนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะเอาล่ะ
คุณผู้ชมค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ อยากจะมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะ มาออกรายการเรานะคะ หรือว่ามาเยี่ยมชมรายการเรานะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้ที่หน้าจอนะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
สองแปดสาม เก้าแปดแปดแปด นะคะ หรือจะ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไทยไทยมาร์เก็ต ห้าแปด ก็ได้นะคะ ขออภัยค่ะ ไทยไทยมาร์เก็ตนะคะ ส่วนถ้าเป็น Facebook นะคะ ก็ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยไทยมาร์เก็ต ห้าแปด ค่ะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ